โอ้โห เป็นไงนี่ไม่ได้ใส่แว่นปลาทั้งหมดนะครับนี่ ใส่แว่น ไม่ได้ใส่แว่น ใส่แว่นโอ้ยปลาแม่งมีแต่ตัวใหญ่ๆ390 บาทเท่านั้นครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมมีแว่นตาตัดแสงนะครับเป็นโพโลไลท์นะครับนำเข้าจากนะครับอเมริกาอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนะครับมองเห็นปลาใต้น้ำได้นะครับ ตัวนี้เลนส์แว่นจะเป็นสีส้มนะครับ แต่ว่ามองออกไปนะครับ มันจะตัดแสงโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า เลนส์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องนะครับ packaging จะเป็นประมาณนี้นะครับนะตัวนี้เป็นของอเมริกานะครับ ตัวนี้นะครับได้กล่องใส่มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับดู packaging ภายนอกนะครับ ตัวแว่นนะครับ ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาแว่นตัวเป็นแว่นโพโลไลท์นะครับ นวัตกรรมจากอเมริกานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับ ให้ผ้าเช็ดเลนส์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเคลือบน้ำยานะครับ ข้างในจะมีน้ำยาแล้วก็เช็ดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นถุงใส่นะครับ ตัวนี้เป็นถุงใส่นะครับโอ้โหดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ของให้มาเยอะมากนะครับ นี่ถุงใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมสามารถมีถุงใส่นะครับ ตัวแว่นนะครับจะใส่ถุงนะครับ กันเลนส์นะครับ ตัวนี้มานะครับนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์สีส้มนะครับ ข้างในจะเป็นลายโคตรเฟี้ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจวัยรุ่นนะครับ สุดยอดนะครับ ตัวนี้เป็น วัสดุ พลาสติก ABS นะครับ มีความยืดหยุ่นความเหนียวในตัวนะครับ แว่นผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับ ข้างในแดงนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสีดำนะครับ เลนส์จะมองแล้วจะเป็นสีส้มเหลืองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับอ่ะ ดูกันมาครับ นี่ว่าท่านผู้ชมนะครับ อันนี้มองเห็นตัวปลาไหมไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เรามาดูใกล้ๆครับ เข้ามาเลยส่องเลย เห็นไหม
โอ้โหโคตรชัด
เห็นไหมนี่ตัวนี้390 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับการใช้งานจริงๆให้ดูนะครับว่าหลังเลนส์มันจะเป็นประมาณไหนนะครับนะเราขายคุณภาพแน่นอนครับไปดูครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับแว่นตัดแสงโพโลไลท์นะครับตัวนี้ที่ผมนำเข้ามานะครับนี่เก๋ไก๋มากนะครับตัวนี้390 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับแถวนี้จะเป็นปลาทั้งหมดนะครับถ้ามองผ่านเลนส์กล้องนะครับหรือว่าสายตามนุษย์นะครับมันจะมองเห็นไม่ชัดนะครับว่าเป็นปลาหรือว่าเป็นอะไร กันแน่นะครับแต่ว่าถ้าใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้ครับฟ้าบเป็นไง โอ้โหเป็นไงนี่ไม่ได้ใส่แว่นปลาทั้งหมดนะครับนี่ ใส่แว่น ไม่ได้ใส่แว่น ใส่แว่น ไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ใส่แว่นปึ๊บซูมไปโอ้ยปลาแม่งมีแต่ตัวใหญ่ๆโอเคครับผมสุดยอดจริง นี่ ตัวนี้นะครับ390 บาทเท่านั้นครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ